สวัสดีครับ Saranrom Coin Fc นะครับรับชมทางช่อง YouTube ก็ ช่อง YouTube Saranrom Coin Channel นะครับคลิปนี้มาแกะกล่องพัสดุให้ดูนะครับแกะกันเลยไม่ต้องเสียเวลานะครับดูว่าในกล่องนี้ผมได้อะไรมานะครับ กล่องนี้นะครับเดี๋ยวแนะนำเพจนิดนึงนะครับเพจผมเป็นเพจเน้นรับซื้อนะครับนี่ ดีนะครับไม่ตัดลึกนะครับเดี๋ยวจะโดนธนบัตรนะครับก็เพจผมเป็นเพจที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญนะครับแล้วก็เน้นรับซื้อเหรียญนะครับเหรียญที่รับซื้อก็ไม่ได้รับซื้อทุกเหรียญนะครับรับซื้อแค่แค่บางเหรียญที่ผมสามารถนำมาขายได้นะครับอันนี้เป็นอีกหนึ่งรูปแบบนะครับเป็นธนบัตรเป็นธนบัตรที่อันนี้คือสั่งซื้อมานะครับสั่งซื้อมาจากพ่อค้าแม่ค้าในกลุ่มซื้อขายนะครับเหรียญธนบัตรมีการซื้อขายกันจริงๆสามารถซื้อขายได้จริงนะครับแล้วก็มีกลุ่มซื้อขายนะครับอันเนี้ยคือเดี๋ยวผมต้องแจ้งไว้ก่อนหลักๆแล้วผมจะเน้นรับซื้อเหรียญมากกว่านะครับลูกค้าส่วนใหญ่ของผมจะเป็นลูกค้าที่สั่งซื้อเหรียญนะครับผมรับซื้อเหรียญเพื่อที่จะมาขายนะครับผมเป็นพ่อค้าส่วนธนบัตรเนี่ยก็รับซื้อแค่แค่บางส่วนนะครับรับซื้อตามออเดอร์นะครับพูดง่ายๆก็คือรับซื้อตามออเดอร์นะครับอันนี้เป็นธนบัตรรุ่นเก่านะครับเดี๋ยวจะบอกราคาว่า ซื้อมาเท่าไหร่นะครับเนี่ยครบชุดนะครับเป็นธนบัตรเขาเรียกธนบัตรรุ่นเก่านะครับธนบัตรโทมัสนะครับมีหนึ่งร้อยบาท ยี่สิบบาท สิบบาทนะครับแล้วก็ห้าบาทหนึ่งบาทนะครับเนี่ยหนึ่งชุดจะมีจะมีตามนี้นะครับหนึ่งร้อย ยี่สิบ สิบบาทห้าบาทหนึ่งบาทนะครับบางคนบอกว่าเอ้ยทำไมสภาพมันดีสภาพมันใหม่ธนบัตรปลอมหรือเปล่าไม่ใช่นะครับธนบัตรพวกนี้เรายังเห็นกันอยู่บ่อยในกลุ่มซื้อขายนะครับ บางคนบางท่านอาจจะไม่เคยเห็นอาจจะคิดว่า โอ้ยต้องราคาแพงแน่เลยต้องเป็นหลักหมื่นหลักแสนแน่เลยไม่ใช่นะครับธนบัตรแบบปกติทั่วไปแบบนี้นะครับไม่ใช่หมวดหายากไม่ใช่เลขสวยเลขตองนะครับครบชุดเนี้ยหลักร้อยเท่านั้นไม่ถึง หนึ่งพัน บาทนะครับอันนี้คือคือคือผมผมขายออกอยู่ที่ชุดละแปดร้อย แปดร้อย บาทนะครับอันนี้คือราคาขายออกนะครับแน่นอนนะครับราคารับซื้อไม่ถึงแปดร้อยแน่นอนนะครับอันนี้เป็นเป็นธนบัตรที่ซื้อมาจากแม่ค้าในกลุ่มซื้อขายนะครับ อ่านี่นะครับใครที่สนใจก็ลองศึกษาข้อมูลดูก่อนนะครับแล้วก็ เตือนอีกอย่างหนึ่งนะครับ มิจฉาชีพนะครับใครที่มาขอเสนอซื้อเหรียญธนบัตรในราคาสูงสูงสูงเกินความจริงนะครับแล้วก็ให้เราทำใบรับประกันอันนั้นน่ะมิจฉาชีพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่านี่นะครับอันนี้มาให้ดูกันบางส่วนนะครับไม่ไม่ค่อยได้เน้นเท่าไหร่เพราะว่าผมไม่ค่อยได้เน้นรับซื้อธนบัตรนะครับถ้าเกิดว่าเป็นธนบัตรที่ลูกค้าสั่งผมจะสั่งซื้อจากพ่อค้าแม่ค้ามากกว่านะครับเพราะว่า จะได้แบบครบชุดแบบนี้เลย แล้วก็จะมีใส่ซองมาให้เรียบร้อยเลยเห็นไหมครับ อันนี้คือคือคือเหตุผลที่ผมไม่ได้ค่อยไม่ค่อยได้ทำคลิปรับซื้อธนบัตรนะครับ จะหาซื้อจากพ่อค้าแม่ค้ามันจะโอเคกว่านะครับ ซื้อมาครบชุดมีซองใส่เรียบร้อยก็ขายต่อได้เลยนะครับ อันนี้คือคือคือเป็นแบบเป็นแนวของผมนะครับ ส่วนรายการรับซื้อหลักๆ ก็จะเป็นพวกเหรียญนะครับ เหรียญหมุนเวียนผลิตน้อย เหรียญ ผิดพลาดจากการผลิตเหรียญพระเศียรตรงเหรียญปีพศผลิตน้อยอะไรประมาณเนี้ยนะครับ อันนี้คือคือเป็นเป็นรายการหลักๆที่ผมรับซื้อนะครับเหรียญส่วนธนบัตรก็มีรีวิวบ้างนะครับ รับซื้อตามออเดอร์นะครับ มีลูกค้าสั่งให้หาให้ ผมก็จะจัดหาธนบัตรแบบนี้ให้นะครับ ราคาไม่สูงนะครับเนี่ยชุดนี้ขายออกอยู่ที่ประมาณชุดละแปดร้อยบาทเท่านั้นเองนะครับ เป็นเป็นสภาพผ่านการใช้งานแต่ว่าไม่ได้ชำรุดนะครับ ก็ลองศึกษาข้อมูลดูแล้วกันนะครับ คลิปนี้สั้นๆนะครับ มารีวิวให้ดูว่า มีอะไรบ้างนะครับที่สามารถซื้อขายกันได้ในกลุ่มนักสะสมในกลุ่มซื้อขายนะครับ